ตอบคำถามนะครับมีคนถามว่าครูทำไมรัฐบาลนะครับถึงมีการเร่งนะครับคาสิโนนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับทั้งทั้งที่ประเทศเรามีปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องแผ่นดินไหวนะครับเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็เรื่องของภาษี จาก อเมริกานะครับนะแล้วทำไมรัฐบาลยังดูชิวๆนะครับแต่กลับมาเร่งด่วนเอาเป็นเอาตายนะครับกลับให้ความสำคัญกับการนำคาสิโนเข้าสภานะครับนะก็อยากจะตอบอย่างนี้ครับนะฮะมันเป็นสัญญาณเตือนว่านะครับรัฐบาลรู้อยู่แล้วนะครับว่าณตอนนี้รัฐบาลโดนลุมเล้านะครับทั้งปัญหาภายในและก็ปัญหาภายนอกนะครับปัญหา ภายนอกก่อนปัญหาภายนอกก็คือเนี่ยนะครับรัฐบาลขาดความเชื่อมั่นจากนานาชาตินะครับเรื่องของการเราอาจจะโดนเรื่องทุจริตนะครับเนาะเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเราเป็นประเทศหนึ่งที่ ต่างประเทศคงจะลดความเชื่อมั่นเราเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะถูกตาหน้าว่ามีการทุจริตกันกรณีตึกสตงถล่มนะครับนะอันนั้นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคือปัญหาเรื่องของภาษี ที่สหรัฐอเมริกานะครับตั้งกำแพงสูงนะครับถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับไทยนะครับนะผมก็เชื่อว่าโอ้โหตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะหาทางแก้ไขอย่างไรนะครับนะปัญหานี้คือปัญหาภายนอกส่วนปัญหาภายในนะครับนะก็คือเรื่องของความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลถูกไหมครับปัญหาความเชื่อมั่นของประชาชนคนไทยต่อรัฐบาลแล้วก็ปัญหาม็อบต่างๆนะครับนะที่กำลังจะเพิ่มขึ้นรุนแรงขึ้นในขณะนี้นะครับ รัฐบาลนะครับนะก็จึงคิดว่านะคงจะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับแต่อยู่ได้อีกไม่นานแต่การจะอยู่ได้อีกไม่นานเนี่ยนะครับนะ รัฐบาลจะรีบยุบสภาเร็วๆนี้นะครับก็ยังไม่ได้สาเหตุก็คือมันยังไม่มีนะครับนะมันยังไม่มีปัจจัยที่จะช่วยในการเลือกตั้งนะครับรัฐบาลพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งแล้วตอนนี้ความคิดนะแต่ยัง ก็เรียกปัจจัยยังไม่พร้อมพอปัจจัยยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับนะ รัฐบาลก็เลยต้องนี่แหละครับตัวที่ทำให้ เป็นตัวที่สร้างความเชื่อมั่นว่าปัจจัยของพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนะครับ จะได้มีความพร้อมในการเลือกตั้งนั่นก็คือคาสิโนนะครับเหตุผลที่ดันคาสิโนเข้านะครับเพราะนั้นมันก็คือ แหล่งนะครับแหล่งทุนนะครับเนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการเลือกตั้งคุณไปดูคุณสุทินนะครับออกมาพูดวันนี้นะครับก็เห็นชัดเจนว่าคาสิโนนะครับนะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่มันไม่ใช่กระตุ้นตอนนี้นะครับเพราะมันยังไม่ได้สร้างถูกไหมครับแต่คุณเชื่อไหมว่าพอประกาศพอเกิดผ่านแล้วต่างๆเนี่ยมันมีเงินไว้ก้อนหนึ่งนะครับไปกระตุ้นตอนไหนนะครับมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจตอน มีการเลือกตั้งนะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทุกพรรคนะครับนะก็จะได้มีปัจจัยในการที่จะเอาไว้ใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะผมเชื่อว่ายังไงก็คงไม่ถึงปีเจ็ดสิบนะครับก็คงจะเกิดขึ้น เร็วๆนี้หลังจาก entertainment หรือคาสิโนเนี่ยครับผ่านนะครับนะพอผ่านปุ๊บเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีต้นทุนเฉลี่ยเพื่อจะเอาไป ใช้ในการเลือกตั้งเพื่อจะอย่างน้อยก็รักษาฐานเสียงของตัวเองที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับนะให้ให้ดำรงอยู่นะครับหรือให้น้อยลงกว่าเดิมไม่มากนักหรืออาจจะเพิ่มก็ได้บางคนคิดอย่างนั้นถูกไหมครับนะเพราะงั้นรัฐบาลเองนะครับนะก็ต้องเร่งนะครับคาสิโนนะครับนะเพราะว่าจะมารอให้จนถึง ปี เจ็ดสิบนะตอนนี้สถานการณ์มันรุมเร้านะครับคิดว่าคงจะอยู่ได้ไม่ไม่ไม่ทันแน่ๆนะครับอยู่ได้ไม่คือคงจะอยู่ได้ไม่ถึงปีเจ็ดสิบนะครับนะเพราะสถานการณ์มันบีบบังคับให้รัฐบาลทำเพราะนั้นมีอยู่ทางเดียวก็คือการเร่งคาสิโนเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันจะได้เป็น มีปัจจัยสำหรับไว้ไว้ช่วยในการเลือกตั้งข้างหน้านะครับเพราะว่าถ้ายิ่งยุบสภาเร็วตอนนี้นะครับก็ยิ่งไม่ได้นะเพราะพรรคส้มเนี่ยครับคะแนนเขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเขารอเขารอสวยอยู่นะครับนะมันไม่เหมือนสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอเมื่อก่อนถ้าเจอวิกฤตจะใช้วิธีการยุบสภาเพราะมั่นใจว่าถ้ายุบสภาแล้วตัวเองแล้วจะกลับมาแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมถ้ายุบสภานะครับนะถ้าไม่มีปัจจัยพร้อมที่จะสู้นะครับนะก็จะโดนพรรคส้มเอาไปกินหมดดังนั้นสรุปได้เลยว่าเหตุที่ต้องเร่งคาสิโนเข้าไปนะครับนะเพราะต้องการปัจจัยไว้ใช้ในการเลือกตั้งที่จะเกิดเร็วๆนี้ครับ